World of Wonder เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด มาพร้อมการอัปเดตใหม่และการปรับปรุงการปรับแต่งมาดูกันเลย อันดับแรก เราได้อัปเกรดการแสดงผลภายในแมตช์ครอบคลุมถึงตัวเลือกในการแสดง damage การกำจัด และเหรียญตราการกำจัด ซึ่งข้อมูล damage โดยละเอียดจะปรากฏขึ้นเมื่อผู้เล่นถูกกำจัด และได้รับเหรียญตราความสำเร็จ นอกจากนี้ตัวเลือกตั้งค่าโดยผู้เล่น จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถสลับระหว่างมุมมองบุคคลที่ สาม และมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ได้อย่างอิสระ ขณะเดียวกัน คุณยังสามารถเปิดตัวเลือก แสดงผู้เล่น เอ็ม วี พี หลังสิ้นสุดการแข่งขัน เพื่อแสดงภาพของผู้เล่นที่ได้รับคะแนนกำจัดสูงสุด เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันได้อีกด้วย นอกจากนี้เรายังปรับปรุงการตั้งค่าพารามิเตอร์ในอีกหลายส่วน ซึ่งครีเอเตอร์สามารถเปิดใช้ได้ เรายังปรับเปลี่ยนโครงสร้างอินเทอร์เฟซ World of Wonder หลัก และแผนผังแถบรอง ควบคู่ไปกับวิธีการแสดงรายละเอียดผลงาน นอกจากนี้เรายังแก้ไขแท็กการเผยแพร่ผลงาน จาก สามสิบสาม แท็กก่อนหน้านี้เป็น เจ็ด หมวดหมู่หลัก ขณะนี้คุณไม่จำเป็นต้องเลือก สาม แท็ก gameplay อีกต่อไป คุณแค่เลือก หนึ่ง แท็กหมวดหมู่หลัก และ สอง ฟีเจอร์ gameplay สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถเลือกแท็กที่ตรงกับผลงานของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ศูนย์สร้างสรรค์ยังมาพร้อมศูนย์ข้อมูลใหม่ นี่คือสถานที่ที่ครีเอเตอร์สามารถติดตามความเคลื่อนไหวและแนวโน้มเกี่ยวกับผลงาน รวมถึงผู้ติดตามของตัวเองได้ ด้านการปรับแต่งผลงาน เราได้เพิ่มพาหนะใหม่ อูฐ ควอด และ ยู ที วี ขณะนี้คุณจะมี ตัวเลือกสำหรับผลงานประเภทแข่งรถเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้เรายังเพิ่ม On My Way Faded และ Dust จาก Alan Walker ในอุปกรณ์เกี่ยวกับเสียง สุดท้าย เครื่องมือ Visual Programming ได้เปิดตัวฟีเจอร์ Pop-up Block เพื่อให้คุณสามารถยกเลิกการเชื่อมโยงบล็อกจากลำดับปัจจุบันได้ รวมถึงฟีเจอร์ Cloning Block ที่จะช่วยให้คุณสามารถคัดลอกบล็อกที่อยู่ใต้บล็อกอื่นๆ พร้อมกันได้ สุดท้าย เรายังเพิ่มบล็อกเอฟเฟกต์พิเศษ บล็อกสร้างผู้เล่น และบล็อกตัวละครทั่วไป มาพร้อมฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมายที่รอการค้นพบจากคุณอยู่ เรารอชมการสร้างสรรค์ผลงาน gameplay สุดมันจากคุณอยู่ นี่คือทั้งหมดของการแนะนำเนื้อหา World of Wonder เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด ในครั้งนี้ เรารอชมผลงานการสร้างสรรค์ภายในเกมที่ยอดเยี่ยมจากคุณอยู่ สามารถติดตามรายละเอียดการอัปเดตเวอร์ชันเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม Community PUBG Mobile อย่างเป็นทางการของเรา Winner Winner Chicken Dinner พบกันใหม่ครั้งหน้า